สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถือทั้งสองตัวนี้ที่สเปคให้มาจัดเต็มมากกับราคาที่โคตรคุ้มจริงกับเจ้าตัว Infinix Smart สิบ มือถืองบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พีทำการสั่งซื้อมาแล้วก็เจ้าตัว POCO C71 กับงบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมทั้งคู่นี้บอกเลยว่าสเปคให้มาเพียงพอในการใช้งานจริงกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับกับตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core กับ body ในการดีไซน์มีความสวยงามหน้าจอให้มา refresh ทั้งคู่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ให้มาจัดเต็มจริงครับพร้อมกับแบตให้มาตัวนี้แบต ห้าพัน ตัวนี้แบต ห้าพันสองร้อย แอมป์พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามลงตัวจริงให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับผมตัวนี้ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นของแท้ศูนย์ Thai แน่นอนบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าผมตัวนี้มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรหลังจากพี่ใช้งานทั้งสองตัวนี้มาผมมาดูก่อนว่าตัว body ในการดีไซน์แต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างผมในส่วนของเจ้าตัว Infinix Smart สิบ ดีไซน์บอกเลยว่ามีความสวยงามในการออกแบบมากคือทำ body ออกมาถือว่า perfect มากทำเกรดงานผิวสัมผัส Infinix ทำออกมาบอกเลยว่ามีความสวยงามแล้วทำงานประกอบออกมามีความแน่นหนาจริงครับนี่บอกเลยว่าสุดมากซึ่งพีชอบมากกับตัวนี้ผมโมเดลกล้องกล้องหลังให้มาแปดล้านแล้วก็กล้องหน้าให้มาแปดล้านไฟแฟลชมีทั้งด้านหน้าหลังให้มาถือว่าเพียงพอมากด้านข้างเป็นปุ่มสแกนมือถือว่าให้มาดีมากแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนี่ตัวนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงาม support ในการ fast charge คือสิบห้าวัตต์นะครับผมตัวนี้นะนี่อันนี้คือดีไซน์ครับถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับนี่ซึ่งพีชอบมากตัวฝาหลังตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับถือว่าให้มาดีมากกับหน้าจอสู้แสงถึง เจ็ดร้อย นินครับแล้วก็อัตรา refresh สูงถึง หนึ่ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับ ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ให้มาจัดเต็มมาก อันนี้รุ่น base เลยนะ แรม สาม กิก บวกเพิ่ม สาม กิก กับความจุ หกสิบสี่ ทั้งคู่ พีซื้อมาคือรุ่น base model นะครับผม แรม สาม กิก บวกเพิ่ม สาม กิก นะครับผมตัวนี้ ซึ่งความบางของตัวเครื่อง แปดจุดสอง มิลลิเมตร ถือว่าในการจับในการพกถือว่าจับได้อย่างง่ายดาย ลำโพงคู่ให้มาเป็นลำโพงตัว ดี ที เอส นะผม สามารถปรับเป็น Ultra Volume ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มาแล้วก็กันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ ครับ ให้มาจัดเต็มมากกับตัวนี้ Android สิบห้า Gold Edition นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ บอกเลยว่าสเปคต่างๆสัพพีนะงบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้มาถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ นี่ พี่ชอบดีไซน์มาก ถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบเพียงพอมากผมตัวนี้มีความสวยงามคุ้มมากนะ Infinix Smart สิบ ทำตัวนี้ Perfect จริงครับ มาดูว่าตัวนี้ดีไซน์แล้วก็สเปคเป็นอย่างไรผม ตัวนี้ซึ่งพี่ใช้งานบอกเลยว่าตัวนี้ Perfect จริงเช่นกัน กล้องหลังให้มามี เอ ไอ Camera ความคมชัด สามสิบสอง ล้าน ให้มาถือว่าเพียงพอมาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่ากล้องให้มา Perfect จริง กล้องหลังสามารถ support ในการใช้งานบอกเลยว่ามีความคมชัด ซูมภาพไม่แตกนะครับ สามสองล้านความคมชัดจริง กล้องหน้าผมให้มาเป็นกล้องหน้าที่เป็นแบบตัวนี้ผม คือกล้องหน้า แปด ล้าน บอกเลยว่าในการจับในการถ่ายรูปถือว่าจับโฟกัสดีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าอันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วผมหน้าจอให้มาใหญ่จริง หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว กับหน้าจอ refresh สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ หน้าจอความคมชัด เอช ดี Plus ทั้งคู่ก็ถือว่าเท่ากันในส่วนของ refresh นะครับ ก็ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core ซึ่งก็มีความ smooth ในการกดในการปัด บอกเลยว่า smooth จริงครับ นี่ มาดูว่าตัวนี้เป็นไงบ้างในการชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ให้มากับแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้ในการ fast charge บอกเลยว่าสูงสุดก็คือ สิบห้า วัตต์ ทั้งคู่ในการ fast charge ให้มาเท่ากันนะครับ ถือว่าสูสีกันมากนะครับผมอันนี้ก็ สิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้ก็ สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเพียงพอมากนะครับผมในการใช้งานในการ fast charge นะครับ สำหรับเจ้าตัว POCO C71 ให้มาก็คือในการใช้งานเป็นตัว Android สิบห้า เช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าให้มาสเปคจัดเต็มมากกับงบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูว่าตัวหน้าจอเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพีขอเปิดหน้าจอที่เท่ากันและเปิดไฟสูงสุดนะผมตัวนี้นะครับนี่พีเปิดแสงสูงสุดเลยนะครับนี่มาดูว่าหน้าจอจะเป็นอย่างไร ซึ่งสีสันของหน้าจอก็ถือว่ามีความสวยงามทั้งคู่ทำออกมาได้อย่าง perfect ครับ สามารถในการกดในการ touch มีความลื่นไหลจริงครับ ซึ่งพีก็ทำการเคลียร์แอปพลิเคชันทั้งคู่ให้เท่ากันนะครับ นี่ความ smooth เห็นว่ามันมีความ smooth หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิรตซ์จริงครับผมตัวนี้มาดูว่า ยู ไอ ในการเข้ากล้องหรือว่า ยู ไอ ในการเข้าแอปพลิเคชัน จะมีความรวดเร็วแตกต่างกันมากน้อยเพียงนะครับ เข้ากล้องนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่เห็นว่าสูสีกันนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่เห็นว่าความรวดเร็วในการเข้าแอปก็ถือว่าให้มาดีพอสมควร แอปการตั้งค่าครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นว่า ซี พี ยู แรงเท่ากัน ถือว่าให้มาเพียงพอมากผมทั้งคู่นี้ เช่นแอปตัวที่เป็น Gallery ในส่วนแอป Gallery นะ ของตัวที่เป็นของ POCO จะใช้แอป Photo ของตัว Infinix จะใช้ตัวที่เป็น เอ ไอ Gallery แยกมาให้โดยตรงก็ถือว่าดีมากครับผม อันนี้ขอชื่นชมครับ นี่เดี๋ยวผมในการเข้าแอป มาดูว่าแอปต่างๆจะเป็นเช่นแอปตัวที่เป็นนี่ครับ เอาตัวที่มันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันครับ เช่นแอปเครื่องคิดเลขดีกว่าครับผม นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผมในการเข้าแอปนะครับ เดี๋ยวผมขอกดเข้าแอปเลยนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่าความเร็วสูสีกันทั้งคู่ ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากในการเข้าแอปพลิเคชันนะครับผม มาดูว่าตัวนี้กล้องหลัง skin tone จะเป็นอย่างไร เมื่อเราการถ่ายที่วัตถุเดียวกันนะครับ นี่ ซึ่งพีก็จะทำการถ่ายที่วัตถุที่ความคมชัดเท่ากันดูก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้คือพีไม่ได้ปรับเป็น สามสองล้าน จะตั้งค่าเป็น default เหมือนกันนะครับ เพื่อความแฟร์ว่าความคมชัดยังไง POCO C เจ็ดหนึ่ง ก็มีความคมชัดมากกว่าอยู่แล้วผม เพราะว่ากล้องหลัง สามสิบสอง ล้านนะครับ นี่ นี่ครับผม อันนี้คือรูปภาพที่พีทำการถ่ายให้ดูเลยผมว่าสีสันของรูปภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าให้มาดีทั้งคู่สีสันถือว่าเฮ้ยบอกเลยว่ากล้องหลัง แปด ล้าน แต่ของเจ้าตัว Infinix Smart สิบ ก็ทำออกมาถือว่า perfect มาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ส่วนตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ก็สีสันดี เพราะว่าเป็นแบรนด์จาก Xiaomi ผมจะเก่งในเรื่องกล้องอยู่แล้วแหละ ตัวนี้บอกเลยว่า perfect จริงนะครับ นี่สีสันดีครับผมบอกเลยว่าทั้งคู่ออกมาได้อย่างเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้เนาะ มาดูว่าตัวกล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีก็จะขอทำการปรับตัวกล้องหน้านะครับ นี่ครับ ถ่ายที่กล้องหน้าที่มุมมองเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าสีสันโห ถือว่าดีทั้งคู่ กล้องหน้า แปด ล้าน กับกล้องหน้า แปด ล้าน ถือว่า skin tone ให้มาดีมาก แต่ในการเก็บด้านหลังเห็นไหมว่าตัว Infinix เก็บสีด้านหลังค่า F ถือว่าให้มาถือว่าเพียงพอจริงครับ นี่อันนี้ก็สับพีนะ มันก็มีความสวยงามแต่ละเครื่องแตกต่างกัน แต่ส่วนตัวก็ถือว่ากล้องถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect ทั้งคู่ผม มาดูว่าเรื่องเสียงจะเป็นอย่างไรกับลำโพง สอง ตัว ดี ที เอส กับลำโพง หนึ่ง ตัวเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับพี่ผมจะขอเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเพื่อความแฟร์ว่าเสียงตัวไหนจะมีความคมชัดมากกว่ากันถ้าอยู่ตรงกลางนะครับ
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าลำโพง สอง ตัวของ Infinix Smart สิบ คือแบบหืมงบไม่เกิน สองพัน แต่เสียงสามารถสู้กับลำโพงเรท สี่ห้าพัน ได้อย่างสบายหายห่วงนะครับ มาดูลำโพง หนึ่ง ตัวของ POCO C เจ็ดหนึ่ง ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางทั้งคู่ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์ไหมแต่ถ้าความชัดหรือว่าเสียงที่มีความดัง ยังไงลำโพง สอง ตัวของ Infinix Smart สิบ ก็มีความเสียงดังที่มากกว่า POCO C เจ็ดหนึ่ง จริงครับ นี่แหละมันคือข้อดีข้อเสียต่างกันครับ แต่ถ้าเรื่องกล้องนะ พี่รู้สึกว่าความคมชัดเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ทำความเรื่องกล้องถือว่าให้มาดีมาก แล้วก็เรื่องแบตครับ ถือว่าทั้งคู่แบตสับพีนะ ห้าพัน กับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถือว่าไม่แตกต่างกันมากมายผม แบตก็ถือว่าอึดทั้งคู่ในการใช้งานถือว่าเพียงพอจริงครับ มุมมองพีเนาะในการเล่นเกมหลังจากพีสัมผัสเล่นเกมทั้งสองนี้มา เกม อาร์ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่าทั้งคู่ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ มีความ smooth ในการกดในการ touch ของตัวเกมถือว่าให้มาดีจริง หลังจากที่พีสัมผัสตัวเกมมา ถือว่าบอกเลยว่า perfect มากครับ เกม Free Fire ปรับกลางต่ำๆทั้งคู่ถือว่าทำออกมา perfect จริง เกมตัว พับ จี เนาะพี่แบบเป็นคำว่าลื่นไหล คือว่าทั้งคู่ทำออกมามีความลื่นไหลจริงครับ แล้วก็มีความ smooth ในการใช้งานจริง บอกเลยว่าเกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริงทั้ง สอง ตัวนี้ หลังจากพีสัมผัสมาทุกอย่างถือว่า perfect จริงครับ นี่ body ก็มีความสวยงามตามที่วางตำแหน่งของกล้องที่มีความใกล้เคียงกัน น้ำหนักถือว่าจับในการพกพาถือว่าสูสีกันมากครับ กับ body บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักให้มาผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม อันนี้ก็ให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ถือว่าเฉลี่ยก็ไม่เกิน สองร้อย กรัม ถือว่าทำออกมาได้อย่างสุดจริง แต่ถ้าใครชอบหน้าจอใหญ่ หกจุดแปดแปด นิ้วกับหน้าจอความคมชัด เอช ดี Plus ทั้งคู่เท่ากัน แต่สีสันผมในการสู้แสงอันนี้ เจ็ดร้อย นิน ให้มาคือจัดเต็มมาก ในส่วนของเจ้าตัว POCO ในการสู้แสงให้มา สี่ร้อยห้าสิบ นินนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานในการสู้แสงทั้งคู่ ส่วนตัวนะ เอาตรงนะ คือดีทั้งคู่ครับผม คือมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ส่วนตัวใช้งานมา ใครชอบแบรนด์ไหนก็เอาแบรนด์นั้นผม คือใช้งานมา คือมันดีทั้งคู่อ่ะ คือบอกเลยว่า work มากสำหรับงบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย ผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง สอง ตัวนี้มา ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ